น้ำยาขนมจีนแกงเห็ดค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆให้มาเราก็ต้องทำสู่เพื่อนๆกินใช่ไหมคะเทลงเลยจ้า พริก ขนมจีนนะบางทีปูเป้ก็จะกินแบบซาวน้ำปลาร้า ไม่ต้องเผ็ดมากบางครั้งมันก็ แต่วันนี้พริกแดงโลเลยจ้ะ มากินกับปูเป้นะจ๊ะชิมด้วยกันจ้า อืม น้ำยาปลากระป๋องปลาทู อืมแซ่บ อืม มา ลูกโดดเต็มเลย <laughs> ลูกโดดดูว่า น้ำยาแดงโรเลยจ้ะเผ็ดหลายแท้เออ อืม เห็ดดอกอ่อนดีแท้ อืม อืมอืม พริกกระดอกอ่อนดีแท้ไม่ใช่ <laughs> เม็ดละคำ อืม อืม มือล้างแฟบล้างสบู่มาเลยเด้อ อืมแซ่บหลายมา แกงผักถั่วพูเข้ากันมาก ฉันก็นั่งทำแบบ เหมือนจะรีบ วิ่งเนาะ อืม อุ้ยแซ่บจ้ะเออ เติมเส้นนิดนึงก่อน ไม่ใช่กระทะเติมเส้น อืม <coughs> ในถาดก็เหลือเยอะ โอ้โหเผ็ดแกเออ มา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  ใครอยู่ก็รีบมานะจ๊ะ มีเยอะจ้า อืม ขนมขนมจีนน้ำยาแกงเห็ด กระชายใส่เยอะๆปลาร่งปลาร้า ผงนงผงนัว แซ่บ แซ่บหลายมา อืม ขนมจีนก็เป็นเหนียวเหนียว เห็ดดอกอ่อน อืม อืม มากินละกันทั่วมา อร่อย อืม เห็ดดอกอ่อนหวานหวาน เห็ดนางฟ้า อืมอืม อืม แซ่บหลาย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ปลากระป๋องปลาทู น้ำปลาร้าผงนัว กินจนเลีย กินจนเลียนิ้วเลยจ้ะมากินก็ถั่วพูอร่อยอร่อย